สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะครับมาหาปู่สี่สิบครับพี่น้อง กับบ่าวเฒ่าจะนำรายชื่อของ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ อ่าเหลืออยู่หนึ่งท่านนะครับพี่น้องนะครับน้องมือนี้จะนำรายชื่อมาเปิดดวงนำปู่ให้พี่น้อง แล้วก็จะพามารับชมนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับผมกับปู่จะเด่นจะเน้นชุดใดให้พี่น้อง กับ เอฟ ซี คอมเมนต์ถามเขามาหลายนะครับอยากเปิดดวงกับปู่สี่สิบเฮ็ดจังไดพี่น้องจดเอา add ไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์บ่าวเฒ่ามาที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า พี่น้อง add ไลน์มาครับในคอมเมนต์บ่าวเฒ่าบ่ได้ตอบให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับที่อยากจะเปิดดวงครับกับปู่สี่สิบพี่น้อง add ไลน์มาครับผม ครับ add ไลน์แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมานะครับเนาะครับ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าเนาะพี่น้องมือนี้จะนำรายชื่อครับเหลืออยู่ท่านเดียวครับเหลืออยู่หนึ่งท่านนะครับเนาะครับจะนำรายชื่อมาให้เปิดดวงนำปู่ให้พี่น้อง แล้วก็จะพามารับชมตัวเลขของปู่น้ำพี่น้องนะครับเนาะ ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นะครับผม ครับเดี๋ยวจะเข้าไปหาปูพี่น้องนะครับมาหอดมาถึงแล้วเดี๋ยวครับเอาไล่ซื้อ ให้ปูน้ำครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเหลืออยู่หนึ่งท่านนะพี่น้องนะครับเพิ่นก็เปิด รอบที่สองรอบที่สามแล้วครับพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นส่งไล่ซื้อมาเปิดสองรอบนี่ละนะครับผม กับ เพิ่นว่าเปิดแล้วก็ อ่าสบายใจ นะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับเพิ่นก็ส่งมาเปิดอีกนะครับผม เอาเดี๋ยวรอปูพี่น้องจังมารับชมน้ำกัน ครับ มามื้อนี้
ค่ะสาธุค่ะ
กราบนมัสการครับปูกับผม น้ำลายสีเนาะพี่น้องเนาะกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับเนาะคอมเมนต์มาหลายอยากเปิดดวง add ไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าส่งไล่ซื้อมาพี่น้องนะครับเนาะครับบ่าวเฒ่ามาหาปูก็จะนำไล่ซื้อมาเปิดดวงนำปู่ให้อันนี้เพิ่นก็ฝากมารอบสองรอบรอบสามนะครับ เพิ่นเปิดแล้วก็เปิดอีกเปิดทุกเดือนเพิ่นว่าครับ <laughs> เปิดแล้วเพิ่นก็ว่าดวงดีเออครับบางคนว่าบ่เคยถูกลอตเตอรี่ปูกับซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกเลขไทายเลขหนาแน่ <laughs> เอานะครับเนาะ จังไหนปูงวดเนี่ย
งวดนี้ก็แบบนี้ละ
แบบนี้ละ
<laughs> แบบนี้ละแบบนี้ละ
<laughs> ครับ โอ้ วงกลมให้แล้วทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
งวดที่ผ่านมาเขาตะเล็กบิ๊กเนาะ
แมนปู
ค่ะ
ไป นั่น
งวดที่ผ่านมามาเลขวิ่ง
แปดกับเก้า
ครับผม
วิ่งแปดกับเก้าห้องเป็นเน้นเก้าบนออกหลักหลักร้อย
วิ่ง ลักลอย
ค่ะ
ครับปู อืม
เพราะว่ามันเดินยาวห้องก็เลยเอาแปดกับเก้ามันมันหัวตะผิดงวดแรก
ครับผม ครับ
มาในห้องเลยเอาไม่
เอาไม่ปะปู
แมน
อ่าท่านผู้ชม
ลัก
เอา
ลัก ลักสิบลักหน่วยเน้นเน้นเลย
หลักสิบหลักหน่วยให้เน้นๆเลยปูว่า
แมน
ครับ
มันจะเดินต่อวะ
ครับปู
งวดที่แล้วมันได้แต่สองตัวเดียว
ครับ
หลักหน่วย
ครับผม
เฮาคัดไปคัดมาเหลือแต่เจ็ดสองตัวเดียวเฮาเลยวางเป็นตัวเก่าเหลือแต่สองสองเจ็ดสองสินะ
ครับ
เฮาก็บ่กล้าเอาเฮาเลยเอาแปดกับเก้าออกมา
ครับปู
นะ งวดนี้จังได้ก็เอาตามสูตรมันโดด
ตามสูตร
แม่น
ครับ
หลักสิบมันก็ เฮาเน้นหา
หลักสิบได้สามได้ห้าได้เก้าเน้นห้า
สาม แม่นแม่น งวดที่สี่สิบหก
ปู ครับ หลักหน่วยหนึ่งกับสอง
แม่นหนึ่งกับสอง
ครับ
เดินดี
ครับปู
เดินดี
ถ้าจับเต็มชุดนี้ได้หกชุดเนาะปูเนาะ
แม่นหกสุดตรงๆบ่ต้องกลับ
กับ หกชุดตรงๆพี่น้องสามหนึ่งสามสองห้าหนึ่งห้าสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
ประมาณนั้นเฮา
ครับ
เน้นสองคู่
เน้นให้สองคู่
เน้นสุดๆคือ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งโอ้ปู
ค่ะ
ปู ผมมานี่ปู เก้าหนึ่งเก้าสอง <laughs> เตะเขาตะโกเตะ
เป็นไปได้คือกันเป็นไปได้คือกัน
เตะเขาตะเล็กกับของมัก เออ
มันมันอยู่ในหกคู่นี่แหละ
ครับอยู่ในอยู่ในอยู่ในสูตรของปูอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับแต่ว่านี่ปูเน้นเพราะว่าปู
เขาเอาตัดตัวนี้ออกมานะ
ครับ อืม ถ้าเขียนหลายปูว่ามันก็จะเต็มหลายพี่น้อง
แมน
ถ้าจับ
ไล่ตา
ได้ตา ตัวเด่นตัวใดคือคือตัวนั้นเนาะปูเนาะ
แมน
เขาถูกคือถูกผิดคือผิดตัวเน้นพี่น้อง แต่ว่าถ้าชอบนี่ครับคนจับหลักง่ายๆคือหลักสิบหลักหน่วยใส่กันพี่น้อง ก็จะได้หกคู่
จับง่ายๆ
วงกลมให้ห้าหนึ่งเลยบอกปู
แมน
ครับผม
มาแห้ง
มาแรง
หานี่มาตั้งหาสูตรนะ
ครับปู
ในระหว่างหกสูตรเท่าหลักสิบมัน
ครับ
มันจะมีสูตรหนึ่งบ่คือหมู่
ครับปู
อันน่ะ มัน
อืม
มันมันบ่มีหามันมีแต่สามหกเก้าเป็นสี่ไหม
ครับผม
นะ
ล่างเลยปูชุดล่าง
สุดล่างนี่ก็ เฮาเอาเน้นๆออกมาเลย
ครับผม
กันเฮาติด วิ่งนี่ก็ ศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปดท่านผู้ชม
คันเฮาเน้น เน้นสุดๆมันก็คือศูนย์นี่แหละแต่ว่าเฮาบ่บ่เน้นนะ
ครับผม
ในในระหว่างสองตัวนี้ออกได้
ครับ อืม มันจะมาตัวปีละปูชุดล่างครับวิ่งศูนย์กับแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์
แม่นเขาจับตรงๆน่ะ
นี่ปูเจ็ดศูนย์
<laughs> มักตัวใดจังได้กับพิจารณาเลย
ครับจะออกทะเบียนรถปูว่านี่ครับหกศูนย์เก้านี่หกศูนย์เนี่ย
แต่ว่า เขาเน้นเน้นสุดๆก็คือหกศูนย์
ครับ หกศูนย์
เน้นสุดๆของมัน
ครับฝันมาปูงวดเนี่ย
มันเด่น โอ้ฝันกับฝันเห็นแบบ ทหาร
ครับ
ถือปืน
ครับ
ยิงปืนทั้งสิไหม
ครับปู
อืม
อื
มันเป็นยังไงวะเป็นขึ้น
ม อืม
มาหามาหาเคียบพื้นที่นะ
<laughs>
<laughs> เคียบพื้นที่เขาขายลอตเตอรี่น้ำให้หน้าให้หยังจังสิแหม
อ่า ครับผม
ค่ะ
น้ำข้างหน้าน้ำหยังจังสิแหม
อืม
เราจะมาหาจับเขา
ทหารยิงปืนก็สิบ่ห้าแปดบ่ค่ะปู่
<laughs> จักเนี่ย
อืม
<laughs>
มันสิเป็น แปดห้าหนึ่งไว้สิวะ
แปดห้าหนึ่งบ่ปูอืม
เออค่ะปู่
เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้
ค่ะ
แปด
ครับท่านผู้ชม
แปดห้าหนึ่งติ โอ้
ล่างวงกลมหกศูนย์จังอ่าจังใดคือวงกลมหกศูนย์ปู
หกศูนย์มันหกเด่น
หกเด่น
นั่นหก
ครับ
หกหลักสิบ
หกหลักสิบ
เด่น สูตรหนึ่งมันจะ ในกลุ่มหนึ่งมันจะเด่นหกนะ
ครับ
ในในกลุ่มหนึ่งมันจะเป็นเด่นศูนย์กับแปดใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
เขาก็นำมาแบบนี้
อืม ครับปู
เด่นเด่นสุดๆของมันคือหกนี่แหละ
ครับผม
เขาก็เลยหกศูนย์ไปเลยใช่ไหม
อืม วิ่งศูนย์กับแปดพี่น้องปูวงกลมหกศูนย์ ครับมีแปดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ วงตัวไหนส่วนมากวงตัวไหนออกตัวนั้นนี่พี่น้องเด้อนะครับเนาะครับแต่ตัวรองก็มาได้เหมือนกันเนาะปูเนาะ
มาได้ในในสี่คู่นี่
ครับ ครับปู
เฮาเฮาเน้น เน้นตามสูตรไป
ครับผม
แต่วันอยู่ในสี่สุดนี่นะ
ครับ
ค่ะ
อันน่ะ
อืม
มันจะเดินต่อของมันบ่
ครับอยู่ในสี่ชุด
แม่นมันเดินเดินได้ดีหรอก
ครับปู
สามสามสิบขึ้น ใน
สามสิบขึ้นสามสิบสถิติ
สถิติมัน แม่นสถิติมัน
ศูนย์กับแปดเนี่ย
ถามมันเดินต่อนี่
ศูนย์มาหลักหน่วยบ่ปู
ศูนย์นี่มันมาหลักหน่วย
ครับ
แปดที่มาหลักสิบได้
แปดมาหลักสิบได้
แม่นศูนย์ศูนย์มาหลักหน่วยแปดมาหลักสิบจังซี่นะมันเด่นไปสิ
ครับผม อืม
มันหกกระเด็นเขาก็เลย จับหกศูนย์จังซี่ละเขาเด่นกระทัก
ครับ อืม
ในหลักสิบหลักหน่วยมันจังซี่นะ
อืม ฝันเห็นทหารถือปืนเนาะปูเนาะ
ยิ่งพร้อม
ยิ่งพร้อม <laughs> ทหารถือปืนฝีแล้วปูเก้าหนึ่งฝีแล้ว
ทหารถือปืน
<laughs> เทเตเอาตะโกโตกับของมักธรรมชม
เออ มักไฟมักมันเนาะ
นะครับ ชุดบทนี้ได้อพี่น้องเด้อหลักสิบปูสามห้าเก้าหลักหน่วยหนึ่งสองถ้าบนวิ่งตัวใดพี่น้องสังเกตตัวที่ปูวงครับเด่นที่ห้าปูวา บนบน
นั่น คือตัววิ่งของมันล่ะ
คือตัววิ่งครับ
ค่ะ
งาน
นี่ครับตัวที่ปูวงให้นะครับเนาะ ครับถ้าจับเต็มชุดปูสามหนึ่ง สามสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองเด้อพี่น้องเด้อปูว่าพอต้องเขียนให้เต็มกระดานครับ
เอาจับเอา
ตัด ตัดออกมาให้แล้วนะปูเนาะ
แม่น จับเอาเลย
ครับห้าหนึ่งห้าสองถ้าบ่มักตามที่ปูเน้นให้กันอยู่ในชุดนั่นแหละครับผม
เอาสามหนึ่งสามสองไปสีเนาะ
แม่นปูผู้ใดมักสามหนึ่งสามสอง
มีแค่นั้นมีแค่หกคู่
ครับ นี่ครับสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยพี่น้อง ล่างนะครับล่างวิ่งศูนย์กับแปด หกศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ หาโบเดนบปูล่าง
เน้นให้แล้วหามันกับบ่มันมันมันบ่เด่นไหม
โบเดนครับผม
มันเด่นบนไหม
เด่นบน
เด่น
หาเด่นบนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
หก ห้ากับหกจังซี่
ครับ
หกมันเป็นเด่นล่างหาเป็นเด่นบนจังซี่ไหม
ครับปู อืม
ศูนย์นี่เด่น ศูนย์ศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปดเด่น
แม่นเด่นเด่นพ่อๆกันกัน
ครับ
ศูนย์พันเด่นหลักหน่วยจังซี่ไหม
ครับปู
ศูนย์เด่นหน่วยแปดเด่นสิบเห็นไหม
ครับ อืม เอาท่านผู้ชม
เขาก็เลยฟันไปที่หกศูนย์
หกศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับ
หกมันก็ไม่แห้งเลยกัน
ครับแปดนี่มามาหลักสิบปูถ้าแปดมาเนี่ย
แม่นขันมามาหลักสิบ
แปดถ้ามามาหลักสิบแปดศูนย์แปดเจ็ด
ถ้า ถ้าศูนย์มามาหลักหน่วย
ถ้าศูนย์มาศูนย์มาหลักหน่วย
จะเป็นลักษณะ
ครับ
ถ้าเจ็ดมากก็นี่แหละ
มาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบปัวถ้าเจ็ดมาเนี่ยพี่น้อง
<laughs> แม่น
มาเจ็ดศูนย์นี่แหละผมมา <laughs> แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนี่ครับผมชุดบนชุดล่างนะครับปูวงกลมให้แล้วพี่น้อง ครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับคอมเมนต์มาหลายนะครับอยากจะเปิดดวงกับปู่สี่สิบพี่น้อง add ไลน์หรือส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาครับท่านผู้ชมครับ add ไลน์มาที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าเนาะครับคอมเมนต์มาบ่าวเถาบริตอบครับนะครับเนาะครับเป็นคอมเมนต์มาหลายอยากเปิดดวงน้ำปูนะครับท่านผู้ชมครับ add ไลน์มาเด้อครับผมครับกราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเถาสวัสดีครับ